ครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องขายหน้าร้านนะครับระบบ Android NITA รุ่น A1 นะครับใช้งานคู่กับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ Sunmi Cloud Printer นะครับตัวนี้ ก็สำหรับคนที่อยากได้ชุดขายหน้าร้านเล็กๆนะครับพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยตัวนี้ได้เลยเพราะว่าตัว NITA A1 เนี่ยจะเป็นตัวขนาดเล็กนะครับจอ 10 นิ้วเองแล้วเครื่องพิมพ์เนี่ยก็เป็นเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กเช่นกันหน้ากว้าง 2 นิ้วนะฮะไม่มีคัตเตอร์ เราต้องใช้มือฉีกเองนะแต่ว่าข้อดีของตัว Sunmi Cloud Printer เนี่ยคือการเชื่อมต่อนะครับจะมาพร้อมกับการเชื่อมต่อ 3 แบบด้วยกันเลยคือ 1 Wi-Fi 2 Bluetooth และก็ 3 ใช้สาย USB ก็ได้นะครับผม ก็คือเราจะเอาโทรศัพท์มาต่อด้วยก็ได้นะในกรณีเราต่อ Wi-Fi นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเครื่องพิมพ์เนี่ยจะมีระบบ Wi-Fi ตอนนี้ผมตั้งค่า Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราจะใช้ Wi-Fi ก็คือเอาเครื่องพิมพ์ต่อ Wi-Fi แล้วเครื่องขายเราเนี่ยก็ต่อ Wi-Fi ด้วยกันนะครับหรือจะต่อ LAN ก็ได้ขอให้มันอยู่ใน network เดียวกันก็พอนะครับโปรแกรมสำหรับการตั้งค่า Wi-Fi เนี่ยจะอยู่บนคอมนะครับจะมีวิธีการสอนการใช้งานอยู่ โอเคเวลาที่ด้านหลังเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเช็ค
Network self-checking.
Network นะครับ
Please wait a moment.
เพื่อ ดูว่า
Network self-checking.
ได้เลข IP address อะไรนะครับ
Please wait a moment. Network self-checking.
ถ้าเสียงดังเราเบา เสียงได้นะ
Please wait a moment.
นี่เดี๋ยวมันจะพิมพ์ IP address ออกมานะครับผมก็จะเอาค่า IP address ตรงนี้ ไปใส่ในโปรแกรมนะครับในแอปขายหน้าร้าน เวลาใช้เครื่องพิมพ์ Wi-Fi หรือ LAN ก็เหอะมันจะมี IP อย่างนี้นะ 192.168.1.243 มาลักษณะนี้เราจำเลขนี้ไว้เดี๋ยวไปใส่ในโปรแกรมนะครับแอปขายหน้าร้านเนี่ยผมใช้ 100 Words POS นะฮะ เราก็เข้าแอป 100 Words เลย นะครับแล้วเข้าเมนูการตั้งค่านะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าเครื่องพิมพ์กันนะครับ นี่เราก็เพิ่มเครื่องพิมพ์มา ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับรุ่นเครื่องพิมพ์เนี่ยเรารุ่นเป็นเลือกเป็นรุ่นอื่นๆนะการเชื่อมต่อแบบ Ethernet นะครับแล้วก็เราก็ใส่เลข IP เมื่อสักครู่นี้เข้าไปครับ 192.168.1.248 แบบนี้นะฮะ หน้ากว้างให้เลือกเป็น2นิ้วก็คือ58 มม.นะครับเอาเพิ่มเครื่องพิมพ์เราขนาด58 มม.แค่นี้เลยแล้วกดบันทึกครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ขายกัน อันนี้คือเป็นแบบ Wi-Fi นะเครื่องพิมพ์เนี่ยผมต่อลิ้นชักเก็บเงินไว้ด้วยนะครับมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคเริ่มเลยแล้วก็จิ้มขายไปแบบนี้นะครับกดชำระเงิน ปุ๊บนะครับนี่เครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาทันทีเลยพร้อมกับลิ้นชักเก็บเงินที่เด้งอัตโนมัตินะฮะ นี่ แบบนี้ นะครับอันนี้แบบ Wi-Fi นะครับแบบ Wi-Fi เนี่ยเราสามารถเอามือถือของเรามาแชร์เครื่องพิมพ์ได้นะครับคือมารุมพิมพ์เครื่องพิมพ์เครื่องเดียวทำได้นะครับถ้าเป็น Wi-Fi นะหรือจะใช้ iOS Android ได้หมดเลยนะครับต่อไปจะใช้แบบบลูทูธนะครับบลูทูธเครื่องพิมพ์เนี่ยมันจะปล่อยบลูทูธออกมาอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ นำเครื่องขายของเราไปต่อบลูทูธของมันนะครับโอเคแล้วก็เข้าเมนูการตั้งค่าของเครื่อง Android เราเนี่ย ไปที่เมนูบลูทูธนะครับ นี่แล้วก็สแกนหาบลูทูธเนี่ยก็จะเจอแล้วบลูทูธของเครื่องพิมพ์เนี่ยจะชื่อว่า Cloud Print นะครับ ตามด้วยเลข4ตัว นี่เครื่อง NITA A1 เนี่ยถือว่าเร็วนะครับทำงานเนี่ยไม่มีหน่วงเลยนะครับ โอเค ต่อบลูทูธกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าแอปพลิเคชันของเราเหมือนเดิมครับ เข้าเมนูการตั้งค่าครับ แล้วก็ เครื่องพิมพ์ ตอนนี้ผมจะเลือกการเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะฮะบลูทูธนี่ แล้วกดค้นหาบลูทูธแล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์เมื่อสักครู่นี้ที่เราต่ออยู่เท่านั้นเองอ่ะเสร็จแล้วกดบันทึกครับ นี่เราจะใช้งานผ่าน บลูทูธให้ดูนะครับสำหรับคนที่ร้านที่บ้านเนี่ยWi-Fi ไม่เสถียรอะไรเงี้ยเราก็ใช้บลูทูธได้แบบนี้นะครับ ชำระเงิน นี่ อันนี้คือต่อบลูทูธนะครับ บางคน Wi-Fi ไม่ดีเนี่ยเวลาพิมพ์มันก็จะพิมพ์ช้าบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็สลับเป็นบลูทูธไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียของบลูทูธคือมันจับกัน1ต่อ1นะครับ ถ้าเราเอาเครื่องนี้ไปจับเครื่องพิมพ์แล้ว เครื่องอื่นจะมาต่อบลูทูธอีกไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ USB เครื่องนี้นะครับใช้ USB ต่อได้ด้วยนะครับ นี่นะครับที่ท้ายที่ตูดเครื่องพิมพ์เนี่ยจะมีช่องเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เป็น USB Type C นะครับ แล้วก็เอาเสียบเข้าไปเลย USB Type C มันไม่มีแถมให้นะ เราไปเอาของโทรศัพท์มาใช้ก็ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น USB แบบนี้ นะครับ ในกรณีที่เครื่องขายหน้าร้านของเราเป็นแบบเดสก์ท็อปแบบผมเนี่ย มันจะมีรู USB อยู่แน่นอนนะครับ รุ่น NITA A1 เนี่ย มี4รูให้ใช้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปตั้งค่าเครื่องพิมพ์เหมือนเดิม เข้าเมนูการตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปในเครื่องพิมพ์ เลือกการเชื่อมต่อเนี่ย ซึ่งตอนนี้เป็นบลูทูธเนี่ย ผมจะเลือกเป็น USB แล้ว นะฮะ มันก็จะให้เลือกว่าเป็น ID USB ตัวไหนแบบนี้นะครับ จบแล้วกดบันทึกเลย เดี๋ยวมา test ขายนะครับแบบ USB ชิป ก็เข้าไปที่หน้าขายเหมือนเดิมนะ แล้วก็เลือก รายการสินค้า ตึกตึกตึกนะครับชำระเงิน จ่ายเงินไปนะครับ นี่เป็นการพิมพ์ออก USB นะครับนี่ ได้หมดเลยนะครับ ใครสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนก็เลือกการเชื่อมต่อที่เราต้องการได้เลยนะครับ การใช้งานเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว บ้านใครอยากจะใช้ Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi นะครับ ใครสะดวกบลูทูธก็บลูทูธนะครับ ใครไม่ชอบแบบไร้สายกลัวมันจะหลุดเลยนู่นนั่นนี่ใช้ USB ไปเลยนะครับ จบๆ มีทุกแบบเลยนะครับ ใครสนใจชุดขายหน้าร้านลักษณะนี้นะครับ ติดต่อมาที่บริษัท ESS SYNTECH กันเลยนะครับ 025301613 ครับ หรือจะแอดไลน์ทัก Facebook มาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ